ตู้ใหม่กาชาสาม step ใช้เพียงแค่ หกสิบ เพชรเท่านั้นอยู่ที่ หนึ่ง รอบ สอง รอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าสำหรับตู้นี้ควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่มดี เอาโดยมุมมองของผมก่อนนะ อย่างแรกเลยนะ ผมไม่สำหรับผมนะ ผมไม่สุ่มครับ เหตุผลเนี่ยเป็นดังนี้เลยอ่าอย่างแรกเลยผมอยากให้ดูที่อันนี้หกสิบก็จริงมันดูแล้วมันประหยัด แต่ว่ามันได้ สี่สิบ เศษทอง และจะได้การันตีตัวละคร สี่ ดาว ซึ่งไอตัว สี่ ดาวเนี่ยแม้ว่าคุณไม่ได้เดี๋ยววันใดวันหนึ่งคุณก็ต้องได้อยู่ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาที่ตรงนี้ก่อนฮะไปที่แต้ม battle ครับ ผมอยากให้ดูอะไรหน่อยนะ อันนี้เห็นไหมครับว่าอย่างเดคเคนเนี่ยตัวละครมันเพิ่งมาเพิ่งมาแล้วไปแล้ว เห็นไหมครับว่าได้ไปละสามสิบเศษเบโดเนี่ยผมไม่เคยได้เลยมาเกือบครึ่งละชัดเจนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถแลกได้อีกนะอ่าอย่างตัว X Deck เห็นป่ะไม่เคยได้เลยนะ อีกหกสิบเศษก็ได้แล้วพร้อมปู่เหียว ดังนั้นผมเลยต้องการจะบอกว่ายังไงมันก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ คือถ้าสำหรับใครที่เครียดแบบตัวละครอ่ะ ผมจะบอกว่าคุณได้อยู่แล้ว โดยคุณไม่สุ่มอ่ะยังไงเดี๋ยวคุณก็ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวสี่ดาวนั่นเอง อันดับต่อมาก็คือในเศษได้สี่สิบเศษนะครับ ทีเนี้ยต้องคุยก่อนว่าสุ่มครบหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะได้อยู่ที่แปดสิบ เอาละหนึ่งร้อยยี่สิบได้แปดสิบทดไว้นะ ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรได้แปดสิบ แต่ว่าทีเนี้ยผมมีเพิ่มเติมเนาะสำหรับถ้าใครเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมอันเนี้ยหมายความว่าถ้าคุณเติมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คุณจะได้อยู่แล้วสี่สิบเศษทองเหมือนกันนะสองสัปดาห์เติมไปเลยสามร้อยเบ็ดเสร็จก็คือแปดสิบเท่ากัน แต่ว่าทีเนี้ยเราลองมาเปรียบเทียบในมูลค่าของเพชรกันดูบ้างนะ ว่าหนึ่งร้อยเพชรราคาเท่าไหร่ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้คร่าวๆเลยนะอ่าหาซักหกสิบ แปดสิบอ่ะงั้นอันนี้แล้วกันห้าสิบเพชรราคาหกร้อยชัดเจนป่ะชัดเจนป่ะหมายความว่าไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรที่คุณเสียไปเนี่ยมูลค่าโดยรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย โดยเฉลี่ยประมาณนี้นะ หนึ่งพันสองร้อย คุณว่าคุ้มไหมและได้แปดสิบเศษงงว่าคือถ้าถ้าคุณมองว่าเอาเศษทองอะนะถ้าแค่เศษทองเนี่ยเสียประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทอะคุณได้แปดสิบเศษกับ challenge ไอเติม challenge เนี่ยเออสัปดาห์ละสี่สิบ สองสัปดาห์ก็แปดสิบแต่เสียสามร้อยนะชัดเจนป่ะดังนั้นผมเลยมองว่าสำหรับตู้นี้ไม่ควรสุ่มนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมก็ไม่สุ่มนะส่วนตัวเนี่ยอยากสุ่มไหมหรอก็อยากนะเพราะว่าเห็นบัตรดำไหมครับของผมขาดอีกแค่ประมาณสามร้อยผมก็จะได้แล้วแต่เนื่องจากว่าไอ้ตู้เนี่ยมันดันเป็นแบบนี้ก็เลยไม่สุ่มครับคือผมอยากสุ่มนะแต่ว่ามันมันไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วแล้วแล้วพอมาเทียบกับอันนี้อีกสมมุติถ้าผมอ่าสุ่มครบเลยเนี่ยประมาณสามร้อยเนี่ยคือผมสุ่มตู้นี้กับตู้นี้สิ่งที่ผมจะได้นะครับก็คือทั้งหมดอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเศษได้แค่นั้นกับตัวสี่ดาวแบบนี้เหรอเอามาเพื่ออะไรวะไม่เอาดีกว่านั่นไงก็เลยเป็นคำตอบของผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอตัวละครใหม่หรือตู้ใหม่ที่มันกำลังจะมาในวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี้ก็ได้ผมอาจจะได้สุ่มก็ได้นะเพราะว่าอีกเจ็ดวันคุณลองดูนะดูดีๆนะ อีกเจ็ดวันตู้บัตรดำจะหายไปและตู้แม่ใหญ่จะหายไปแต่เจ็ดวันเนี่ยไปจบวันที่ประมาณยี่สิบห้านะครับซึ่งยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยเป็นไปได้สูงมาก อี เอ็กซ์ ใหม่จะมาและส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ใช่แบบ อี เอ็กซ์ ประจำตู้ด้วยนะแยกแยกกันนะ อี เอ็กซ์ ประจำตู้เช่นเป็นตัวโซโลเห็นป่ะอันนั้นอ่ะ อี เอ็กซ์ ประจำตู้ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่เอ้ยหรือว่าไคโดวะจำไม่ได้แล้ววะ <laughs> เออผมผมจำไม่ได้อะไคโดหรือโซโลนี่แหละ อี เอ็กซ์ ประจำตู้อยู่ สองพันห้าร้อย เพชรการันตีประมาณเนี้ยนะ แต่ว่าทีเนี้ยมันจะไปจบในวันที่ประมาณยี่สิบห้าเว้ยอันเนี้ยผมเลยมองว่าเอออีกเจ็ดวันเนี่ยมันยังมีโอกาสที่ อ่าตัวใหม่จะมานะครับและเดี๋ยวตอนนั้นอ่ะค่อยไป อ่าเรียกว่าไงนะ จะบอกว่าไปตัดสินใจอีกทีว่าคุณจะสุ่มตู้นี้หรือเปล่าก็ได้เพราะว่าโฮดี้หรืออะไรพวกนี้ยังไม่ออกและมันออกพร้อมกันทั้งหมดเลยในวันที่ยี่สิบห้ากับยี่สิบหกแต่ยี่สิบสามนี้ เออจากที่คุยเนี่ย กำลังคุยกันอยู่ว่าตัวไหนมัน <laughs> เอออันนี้ตัดสินใจยากนะครับว่าลิกะเหรอ เออยังไงดีวะอ่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาเอาเอานี้ให้ดูก่อน เนี่ยครับซึ่งกิจกรรมมันบอกอยู่แล้วว่าวันยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสองเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดด้วยเอาง่ายๆเลยคือวันที่ยี่สิบสองเราอ่ะจะรู้แล้วว่าตัวไหนอ่ะจะมาและมันจะเข้าตู้ตอนเที่ยงในวันที่ยี่สิบสามแต่ตู้กาชาหมดวันที่ยี่สิบห้ายังไงคุณก็มีเวลาเหลือในการที่คุณจะสุ่มนั่นเองนะครับส่วนตัวผมมองว่าถ้าไอ้ตู้ใหม่มาเนี่ยผมอาจจะยอมสุ่มไปเลยสามร้อยก็ได้นะครับสุ่มสามร้อยเพื่อเอาตัวใหม่นะแต่ว่าคงไม่สุ่มไอ้ตู้แบบ หกสิบโลได้เสร็จอันอันนี้คง คงไม่สุ่มนะครับคือคือสุ่มสามร้อยเพื่อเอาโฮดี้กับเนปจูนสุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งส่วนตัวอยากได้โฮดี้นะครับสมมุติถ้าได้บัตรดำปุ๊บสามร้อยก็หยุดหยุดเลยนะยกเว้นแต่ว่าได้ตัวละครใหม่อันนั้นอันนั้นก็ว่าไปเนี่ยคือหยุดหยุดหยุดแค่บัตรดำอ่ะหยุดเสร็จจบ นั่นเองนะครับพอจบเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันใหม่สำหรับ ตู้บัตรดำในเดือนหน้าว่าจะเป็นตัวอะไรหรือถ้าบางคนไม่มั่นใจเลยนะไปรอดูบัตรดำอีกทีนึงก็ได้ครับแต่บัตรดำผมคิดว่านะ คิดว่าไม่ไม่พลาดด้วยนะบัตรดำในตู้หน้าอาจจะเป็นแชงก็ได้นะครับแชงเขียวอ่ะงงว่าเพราะว่าตัวละครใหม่มันน่าจะมาในวันที่ยี่สิบสามถูกป่ะและตู้โฮดี้หมดยี่สิบห้า ยี่สิบหกเป็นไปได้สูงมากที่ตัวแชงจะอยู่ในตู้บัตรดำครับซึ่งถ้าอยู่ในตู้บัตรดำเนี่ยน่าจะการันตีอยู่ สองพันห้าร้อย เพชร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ก่อนที่ตู้ซันจิเออพูด <laughs> ผมพูดไปก่อนแล้วซันจิ ไม่ใช่ดิกะก็ซันจิสมมุติถ้ามันมายี่สิบสามนี้นะดิกะซันจิอันนี้ผมเรียงไทม์ไลน์นะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกตู้แชงเขียวมาถูกไหมเพราะว่ามันเป็นตู้ rerun คิดว่าน่าจะใช่นะครับแล้วหลังจากตู้ซันจิออกไอ้ตู้ซันจิที่มันจะออกเนี่ยตู้แชงบัตรดำก็ยังอยู่และเหลือเพชรที่จะไปสุ่มตัวปี้นิกะอีกทีด้วย นั่นเองนะครับก่อนที่ตู้บัตรดำแชงจะหมด ดังนั้นหมายความว่าถ้าแชงมายังไม่ควรสุ่มนะครับ คือคุณควรสุ่มไอตอนที่มันเป็นซันจิครับ พอเป็นซันจิปั๊บเนี่ยคือตัวเกมไม่ฉลาดแน่ผมบอกเลย มาวันแรกคนหิวกระหายน่าจะสุ่มกันแบบอุตลุดเลยอะในวันแรกแล้วเพชรมันจะหมด หลังจากนั้นพอบัตรตู้ดำมาแชงเขียวมาแต่เพชรคุณไม่เหลือแล้วไง ชัดเจนว่าดังนั้นถ้ามาวันแรกอย่าเพิ่งสุ่มนะ ถือว่าผมบอกตอนนี้ไปแล้วนะ เป็นการเตือนแล้วนะ ชัดเจนนะครับ